พี่อะโอ้ยดิ้นดุดดุดดุดอุดเถอะ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ใจเย็นพี่น้องใจเย็น ใจเย็นโอ้มาน่าสิมีไส้อีกตัวนี้อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่
อยู่อยู่
เส้นกอบจัดจัด
เรือข้ามฝั่ง
โอ้ ทางลำบากหลายเติบเว้ย หนทางอีกยาวไกลวะเลย <laughs> ไปพี่น้อง ใส่เบ็ดกันได้ครับ หาจับเขียดไปพร้อมเลยย่ำคำคำ เดี๋ยวไปลุ้นกันเด้อ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม <laughs> ปลาตะไคร้ครับพี่น้อง อันนี้บัก เขือนี่ยังบักเขือ <laughs> ปลูกไว้ครับ เส้นกอบ ยายเส้นกอบรายงานตัวได้พี่น้องได้ เส้นกอบพาหมาน
นี่
<laughs> จากหมานบ่หมานละมาคำละใส่เบ็ดได้พี่น้องย่ำแรง
ครับ
ย่ำคำเอาเส้นกอบสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะ
เออ
พาพี่หำมาใส่เบ็ดครับผม
เออไปลองเบิ่งไปลงหวยเลยเฮา บ่รอซ่า
เรืออยู่ผม
มืดอะ
เรือเขาอยู่ไสเนาะ
ลงหวยครับลงหวยย่ำคำลงหวยย่ำมืด
ลำใดเนาะบัด
นี่อุปกรณ์เอาลำบุญ ไปเรื่อยเรื่อยพี่น้องเออเนี่ยละห้ำไปเลยเฮา ลงไปก่อน
เป็นปลาตีตรงนี้
พุ่นนะปลาปลาบ่อนครับพี่น้องป๊บป๊บป๊บเลย กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลับแฟน เอฟ ซีทุกท่านนะครับเนาะมาลุ้นน้ำกันครับ สิหมานหรือบ่หมานใส่เบ็ดย่ำคำๆครับพี่น้อง ไปละเฮือเฮาพระท่านได้พาอยู่ไปละอัดลาดเลย <laughs> ดึงกลับมาก่อน
ไปเรือบ่เป็น
ฝากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมนะครับเป็น ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคนติดตามบ่ทันหลาย
เรือใหม่ยังพอพายเป็นอยู่
เออนี่ละไปได้อยู่อันนี้ละ หมุนไปได้ดอก เฮือนั่นเฮา นั่งสองคนบ่ได้มันสิจม
กับหวาน
ไปเรื่อยไปเรื่อย เบิดแล้วพายเหือคนพายเหือบ่เป็นครับพี่น้อง โอ้
เด็กปากว่าเบ็ดแบบ
พายอัดลาดเลยนี่ หมุนไหมหมุนไหม
ตายตาย
เบิดเท่านั้นได้นี่
เออถอยหลัง
จะได้ใส่บ่ได้เบ็ดที่นี่
ถอยหลังขันน้ำไหมพี่น้อง
เออเอาเอาไป เอาละ เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เดี๋ยวเอา ขั้นแรกนะพี่น้องไม้แรก ถางไปก่อนเนาะเอาถางไปก่อน ใส่ขี้กระเดือนนะครับ นี่สูตรเส้นกรอบเขาเกี่ยวของสีได้อพี่น้องเด้อ สูตรไผสูตรมันเนาะ บางคนก็เกี่ยวหัวสอด สูตรเส้นกรอบเกี่ยวของสีได้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ มันหมานครับมันหมาน ขั้นแรกแหกหมานพี่น้อง มาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวมันสิถอนครับ ไปเหยียบให้ซ้อนมาคือจะดี
นี่ละ เงี้ยเขียดกระเดือน เงี้ยเขียดเงี้ยขี่กระเดือนนี่ละ นี่เบิ้งเขาทาปะ เดือนครับขี่กระเดือน อันสองครับมื้อเสาร์แล้วมาลุ้นตอนเสาร์แล้วมื้ออื่น มื้อเสาร์แล้วมาลุ้นกัน อันสองครับ อ่า เรียบร้อย มันหมานครับพี่น้องมันหมาน
ตัว
จับเขียดระวังทางสองตัวพี่น้อง <laughs> มืดแน่จังหน่อยพี่น้องเนาะ เหตุการณ์เหตุงานก็สิเลิกก็สิ ล่าจากการจากงานก็มืดก็ค่ำนะก็สิได้มา หาอยู่หากินครับ มืดค่ำแน่ก็บ่เป็นหยังครับใจรัก หาได้คือเก่าแล้วครับใส่เบ็ดใส่ขอนี่นะครับสไตล์บ้านนอกเฮา ที่การหาอยู่หากินในแบบวิธีต่างๆเนาะ ปากบุ้งเลยครับพี่น้อง ทางปากบุ้งใส่เลยเฮา
เบ็ดเจงนะครับ ใส่เดือนหน่อยตัวเดียว ใส่เดือนหน่อยตัวเดียวเหยื่อเบิด
อัดลาดเบ็ดอัดลาด มาได้ครับพี่น้องครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องนะ มันนี้เซียนกอบ เซียนกอบเอาไหม เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
เออเซียนกอบผ้ายามเบ็ดนะผ้ามาใส่เบ็ดเราเมื่อคืนนี่เซียนกอบผ้ายามเบ็ดครับ มาเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับในบ้านนอกในชนบท ฝนตกลิ้นแน่นะพี่น้องเนาะ เป็นแบบนี้แหละครับ อยู่กับป่ามันอยู่กับ ต้นหมอกต้นไม้ครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมชาติที่ว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ พืชผักสวนครัวของเฮาก็พอมีอยากกินอยู่ก็เลยเก็บ สู่พี่สู่น้องกินได้อยู่ครับ เป็นเฮาปลูกไว้นะครับปลูกไว้กันหลายอย่างอยู่ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศเช้าๆครับ แตง แตงมะเขือมะฮุ่ง เหี้ยมะฮุ่ง เหี้ยเบิ่งเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติไปนำนะพี่น้องเนาะ พี่เซียนยา <laughs> ยามายามยังเท่าเท่า ฮะ ยามมองบ่ โอ้
ตัวมาก
เออ นี่ก็เป็นพี่น้องฟังเล่ากันเด้อครับ ของแท้เลย
ว้าว
เออมิตรรักแฟนคลับแฟน เอฟ ซีทุกท่านเนาะมา มายามเบ็ดน้ำกันครับพี่น้องไป ไปเสร็จกอบ
แต่มองบ่
เบ็ดเบ็ด อืม ไอ้เบ็ด โธ่
เขาได้บ่
บัว เงียบปิดเงียบปิดอ่า
ไปแล้วก็ทานก็อยู่ ร้อยน้ำเลย
นิ่ง <laughs> นิ่งเสย <laughs> นิ่งครับพี่น้อง พูด ถ้าพูดกับ กูคายอยู่ครับพี่น้อง มาดุนน้ำกันครับมาดุนน้ำกันทั้งหุ่นกับรุ่นคายเขาก็รุ่นคายน้ำเขากันครับ เบ็ดกับรุ่นคือกัน ขั้นสองเงียบอยู่ครับ มาดุนกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมานบ่ อย่างไรเส้นยาได้ไปอีกตัวยัง ตัวเดียว <laughs> ดีใจแห้งว่ะ <laughs> โอ้คักคักคัก เขียดยังอยู่เก่าอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งธรรมศาสตร์เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะรอบๆอืมบรรยากาศการย่ำเบ็ดเนาะเบิ่งเบิ่งรอบๆไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่อยู่
มาลุ้นกันครับพี่น้องขั้นหมูเด้อขั้นนี่โอ้นี่ห้อยมันกินปลาตะกับคือปลาตะกับคือสิติดแหละมึงส่ง
อยู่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 
อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่
อยู่อยู่
เส้นกอบจัดจัด
โอ้
ขั้นหมูเว้ยปุ่นอ่ะอู้
แห้ง ดึงดึงดึง
อู้พี่น้อง ปัดโถ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ขั้นหมูปูดๆเลยปุ่นขอขอขอ อยู่ครับพี่น้องอยู่ปลายังมาลุ้นกันครับพี่น้อง มันหมานมันหมานครับพี่น้อง มีใส่บ่มีใส่บ่วู้
โอ้โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
คือใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ค่อยๆค่อยๆนี่สิหลุด
โอ้
อุ้ย
โหใหญ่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 
อยู่อยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อู้
ใหญ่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 
อู้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาลุ้นน้ำผมครับมาลุ้นน้ำผม ปัดเถอะ ขี่กระเดียนเฮ็ดงานวะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไซโลอยู่มั้ง
ใส่โลใส่โล โอ้เส้นกอบใส่โลอยู่สั่นปัดเถอะ มาลุ้นน้ำผมครับพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นนี่กันโอ้ ใจเย็นใจเย็น
นี่ครับขึ้น
นั่นนั่น ใจเย็นใจเย็นโอ้
นี่ครับ
พี่พี่น้องพี่น้อง
ใส่โลครับ
โอ้โห พี่อะ ปัดเถอะ
เอ้ย
จอดครับพี่น้อง
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
มาตั้ง เส้นกอบมาหันมาสู้พี่น้อง
เออ
พี่ ยกขึ้นยกขึ้นโซ่พี่น้องเขาเอายกต่ำๆ เออจับจับมันจับมันดีๆจับมันบดจับไอ้รอดรอดหมาดมันรอดมัน เออ ยกโซ่พี่โซ่น้องเขาตัว
ครับ
เออ
หนึ่งแต้ม
นี่ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องบุ้ยวะ
เอ้ ยหนึ่งแต้มครับแต้มแรก
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม สุดยอดเลย ใส่โลกว่าพละประมาณโลโลสี่โลห้าครับตัวนี้ กะเลยสายตานะที่ว่าได้เคยเคยได้มากครับ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ไปไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อ ไปลุ้นกันต่อเลยเฮา
แต้มแรกครับ
โอ้ นิ่งครับขั้นนี้นิ่งครับโอ้บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เมื่อกี้นี่ก็ ตื่นเต้นมาแล้ว
นาทีระทึกใจ
เออขั้นนี้บ่เป็นหยังครับบ่ว่ากัน เออถือว่าหมานอยู่ครับเอ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่พี่น้องเบ้ยวะยาวอัดลาดเลย นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะในห้วยในน้ำในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาเนาะ นี่ครับผักบุ้งเด้อพี่น้องผักบุ้งนี่เกิดเฮาสามารถเก็บกินได้ มักงามอยู่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดสะออนซ้อนนี่ เออ ผักบุ้งยอดยอดงามๆอวบๆขาวๆโอ้ สุดยอดครับ เขียดพระท่านตายครับ ปล่อยเด้อพี่น้องปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติเออสร้างมันถือว่าไอ้บุญเขายังหลายอยู่ <laughs> ดินดองๆอยู่ <laughs> มามาเร็วเอาปลาเบิ่งกันได้หลายปานไหน <laughs> เอามาฝากพี่ฝากน้องเขาเบิ่งเลยแล้วเร็ว เด้อเบิ่ง เส้นยาเด้อเส้นยา ย่ำคาย <laughs> ได้บ่ปลาไปขอเบิ่งของเขากันครับพี่น้อง <laughs> ขอเบิ่งเขากันของเขามีแต้มอยู่ของเขามีแต้มอยู่ครับถือว่าไอ้ ประสบความสำเร็จครับมีแต้มมีใส่พร้อมเอ้ยวะ มามามาเบิ่งดู ใส่ป่า ว้าวมีตะข่ายใส่ป่า
ปิดหน้าไว้ซื้อ
<laughs> มีป่าเลยปิดหน้าไว้ซื้อว่าสั่น
นี่
อัดเชอ
นี่
นี
ก็พอได้อ่ยู่
เดี๋ยวปลาบูใหญ่ครับพี่น้อง
ได้อยู่
นี่จับจับโซ่พี่น้องนะสั่งยา เออปัดเชอพื้นนะเออสั่งยา
พี่ไอ้นำเมียก็ว่า
สัญญาอ่าขี่อายเด้อครับสั่งยานี่คือเป็นใน อ่ะ มีหยังสิบอกพี่น้องฟังเล่าบ่พี่น้อง บ่บ่ <laughs> บ่บอกเลยโอ้เอาเอา โอ้ปลาเพิ่นก็ได้ปลาอยู่ครับเพิ่นนะ โอ้พอได้กินได้ยาอยู่ครับบ่ต้องมากมายเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ก็ดีแล้วเออ สุดยอดครับพี่น้องไปไปย่ามเบ็ดกันต่อเด้อเฮา
เบ็ดระบาด
คันโกงบ่เส้นครับ
คันโกงคันโกง
คันโกงเดี๋ยวพูดนะ ไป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 อู้วะ
โอ้ยใส่ใส่ใส่หน่อยครับ
น่าสิมีใส่วะ เส้นก็ไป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  โอ้เพียเพียพี่น้องพี่น้องเบิ้งพี่น้อง <laughs> เอาอีกเดียวครับ ถอดหมวกได้สักครับ <laughs> วะคุณน่ะอู้วะ
คันโกง
หมูปีกแล้วพี่น้องหมูปีกแล้ว ใจเย็นเด้อลงเลยก็ได้ทั้งครับ ลงเลยลงเลย
หนำเลย
หลุดครับพี่น้องพี่อ่ะโอ้ยดิ้นดุดดุดดุดอุดเถอะ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ใจเย็นพี่น้องใจเย็นใจเย็นโอ้วะน่าสิมีใส่อีกตัวนี้ถอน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  โอ้วะ โอ้ถือว่าหมานครับหมาน ถือว่าหมานเลยล่ะ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ โอ้ ปลายังครับพี่น้องปลายังมาลุ้นกันครับ <laughs> เออ เออ
คอคอ
โอ้ ปลาคอครับพี่น้องปลาคออีกแล้ว นี่ละ
ใส่มาสวยกันไหมครับ
โอ้ยอีปอกน้อยครับปอกน้อย <laughs> ปอกน้อยดิ้นยางยางคักเลยครับพี่น้องโอ้ เป็นไงครับเป็นไง โอ
คันเบ็ด้มันอ่อนครับดึง
ขันเพื่อนนอนเลย <laughs> โอ้คักคักคักอีปอกน้อยครับปอกน้อยโอ้ ดีได้พี่น้องพี่น้องเออดิ้นดิ้นปันโคโยตี้เลยพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอดมันมันครับมันมันโอ้เขาทาเขาทา
งามเลยครับ จัดเด็ด อันบกโค สองแต้มครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย <laughs>
ลาพาจากพี่จากน้องเฮาไปเนาะสำเร็จสักวันเนาะพี่น้องเนาะเฮาถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ <laughs> เสี้ยนกอบผ้าหมานอีกพี่น้องครับ <laughs> อำลาพาจากพี่จากน้องเฮาไปซ้ำนี่สาก่อนเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม Subscribe เนาะ ในสื่อของ YouTube star บ้านนอก MV Channel ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็กราบขอบพระคุณเนาะที่ติดตามแล้วก็ดีเด้อที่บ่ทันได้ติดตามก็ดีพร้อมเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นแรงใจเนาะแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ได้ได้รับผลประโยชน์จากแบบเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะก็กราบสวัสดีเนาะครับ บ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบาย